อาจารย์ไชยันต์ ชัยพร อาจารย์จากรัฐศาสตร์จุฬาโพสต์ เฟซบุ๊ก ข้อเสนอล่าสุดต่อพรรคประชาชนของพรรคเพื่อไทยคือถ้าพรรคประชาชนโหวตให้คุณชัยเกษมเป็นนายกคุณชัยเกษมจะยุบสภาให้ทันทีสมมุติว่าคุณชัยเกษมได้เป็นนายกแล้วจะยุบสภาทันทีแต่ก่อนจะยุบคุณต้องไปถวายสัตย์ก่อนโดยข้อความที่คุณจะต้องพูดข้าพระพุทธเจ้านะนายชัยเกษมนิติสิริขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการหลังจากนั้นคุณชัยเกษมก็จะยุบสภา คำถาม อาจารย์ไชยันต์ถามนะ การยุบสภาทันทีคือการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการหรือไม่
อืม
เออคุณถวายสัตย์นะมีข้อความนี้นะคุณจะทำงานปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน พอคุณถวายสัตย์เสร็จปุ๊บคุณเดินลงมาคุณไปเตรียมตัวยุบสภาอ้าวเฮ้ย เห็นไหม คือ คุณภูมิธรรม คุณสรวงศ์ และใครที่นั่งคุณชูศักดิ์
คุณชูศักดิ์
คุณจิรพรนะ แล้วก็มี
คุณทวี
ไปด้วย
ไปด้วย
อีกพรรคหนึ่งนะ
อืม
ไอ้พวกคุณคิดอย่างนี้จริงๆแหละ และแสดงว่าพวกคุณเนี่ยเห็นเรื่องการถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ยเป็นเพียงแค่พิธีกรรม ถูกไหม
อืมใช่
คุณไม่ได้ให้ค่าเลยนะ
ใช่
จริงๆมันไม่ใช่แค่พิธีกรรมนะ ทุกคำทุกความหมายที่คุณที่คุณเอ่ยถวายสัตย์จากปากคุณน่ะต่อหน้าในหลวงอ่ะ คุณต้องทำตามนั้นนะ ไม่ใช่พอถวายสัตย์เสร็จลงมาก็เอ้า ยุบสภาเว้ย
อืม
และตรงและการยุบสภาเนี่ยเออเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนของประเทศชาติแหละ ยามนี้แหละ หรือว่า เออไม่มีทางอย่าหวังว่าอนุทินจะได้ ขอให้ฉันได้ก่อนและฉันสัญญานะถ้าเกิดพวกเธอเลือกฉันเนี่ยฉันจะยุบสภาให้เลย
อืม
ไม่ต้องรอสี่เดือนหรอกอย่าไปเลือก
อืม อืม
อย่างนี้แหละ มันแปลก
นี่ ใช่ใช่
เออ
คือสำหรับผมเนี่ยนะ เอ่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยสองเรื่องสองครั้งติดๆนะ
เออ
ที่หมิ่นเหม่ต่อสถาบันพระ
เออ
แม้ว่าเรื่องเอ่อถวายฎีกาเอ้ยไม่ใช่ถวายพระราชกฤษฎีกาขอยุบสภาเนี่ยจะออกมาแก้ตัวว่ายังยังไม่ถึงขั้นตอนการถวายไปถึงแค่องคมนตรีอะไรต่างๆนานาแต่ใดๆก็ตามเนี่ยเรื่องที่จะนำเข้าสู่รั้วเข้าสู่วัง
เออ
ขึ้นสู่พระมหากษัตริย์เนี่ย มันต้องคิดละเอียดอย่างรอบคอบ
อืม
ต้องดีที่สุดรอบคอบที่สุดไร้ข้อกังขามากที่สุด
ใช่
แล้วถึงส่งไปฉะนั้นคุณอย่ามาอ้างว่ายังไม่ถึงกระบวนการนั้นเราส่งไปก่อน แล้วก็ถูกตีกลับมาแล้วก็พร้อมแก้ไขอะไรมันฟังไม่ขึ้น
เออ
นั่นครั้งแรกนะ ครั้งที่สองก็มาเรื่องนี้อย่างที่คุณหนกบอกไปเมื่อสักครู่นี้ สองครั้งติดๆของพรรคเพื่อไทยซึ่ง ถ้าเป็นคนธรรมดาสามัญสามัญธรรมดาชาวบ้านธรรมดาเนี่ย จะนำเรื่องใดเข้าสู่สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยผมว่าเขาคิดได้ดีกว่าพวกคุณในตอนนี้นะ
อืม
คิดได้ดีกว่าอีก
อืม โอ้โหนี่แบบ นี่คือ คือ เป็นเกมการเมืองชัดๆอ่ะ
ใช่
คือชิงกันเรื่องเกมการเมืองอ่ะ
ใช่
ผมไม่ต้องรอสี่เดือนหรอกเลือกทางพวกผมเนี่ยไม่ต้องรอสี่เดือน
นี่
ตอนแรกคุณชัยเกษมก็ยัง เบลอๆอยู่เลย
เบอร์เบอร์อยู่เลยใช่
ดูสิฮะ
นี่
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพวกคุณเนี่ยโดยเฉพาะคุณภูมิธรรมอย่าคิดว่าคนไทยโง่นะ
เออ
คุณพูดตัดตอนแค่ว่า เลือกชัยเกษมเป็นนายกแล้วยุบสภาต่อแล้วยุบสภาหลังจากนั้นคุณรักษาการ
เออ
ระหว่างรักษาการเนี่ยคุณจะทำอะไรบ้างหนึ่งจัดการเลือกตั้งใช่ไหม
เออ
มีอำนาจในการวางคนใช่ไหมในการจัดการเลือกตั้ง
เออ
แล้วตอนช่วงที่คุณรักษาการอะไรอยู่นั่นน่ะ คุณมีอเจนดาจะทำอะไรอีกหรือเปล่า อย่านึกว่าคนไทยโง่นะ
อืม
ใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าแบบพอยุบสภาแล้วคุณนั่งกอดอกอยู่เฉยๆอยู่กับบ้านให้กกตจัดการเลือกตั้ง มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกฮะ
อืม
นิสัยนักการเมืองอย่างพวกคุณไม่ใช่แบบนั้นแน่
อืม เห็นไหมวันนี้ก็เลย มีสมาชิกพรรคประชาชนหลายคนที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้
อืม
นะฮะว่าโอ้ความรู้สึก ช้าไปสองเดือน
ช้าไปสองเดือน
ช้าไปสองเดือนนะที่เขามีเสียงเรียกร้องอย่างไอ้อะไอ้รักชนกก็บอกเลยนะครับพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะอุ๊งอิ๊งนะครับ ตอนที่คลิปเสียงหลุดใหม่ๆตอนนั้นเขาก็เรียกร้องยุบสภาอยู่ไม่ได้แล้วลาออกก็ได้ยุบสภาก็ได้ไม่แต่ตอนนี้นะตอนนี้เห็นเรื่องการยุบสภาเนี่ยเป็นเป็นเป็นหมากสำคัญ เป็นสิ่งที่จะทำให้ถ้าพวกคุณเลือกผมนะเลือกเรานะเราจะทำให้
อืม อืม
เออมาเอาตอนนี้หลายคนวันนี้ของพรรคประชาชนเขาก็แบบนั้นที่สุดแล้วพรรคประชาชนโดยหัวหน้าเท้งก็ยังยืนยันว่า ก็ยังจะสนับสนุนคุณอนุทินนะท่านผู้ชมฮะแต่ว่า แม่ราตรีนี้อีกยาวไกลตั้งแต่สองทุ่มจนถึง เวลาประมาณเก้าโมงเช้าวันพรุ่งนี้นะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
อืม ใช่
ใช่ไหมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ใช่
เออ แต่ตอนนี้ ผู้มีอิทธิพลต่อ พรรค ตัวจริงไปตรวจสุขภาพแล้วสิ คืนนี้ก็ไม่รู้ว่าเออ เขาจะมี action อะไรหรือเปล่าหรือจะมี action จากสิงคโปร์ก็ไม่ทราบ
อืม อืมอืม
ใช่ไหมฮะ โอ้โหแต่ละนาทีเนี่ยมันแบบ คือนักการเมืองเนี่ยช่วงเนี้ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ จนถึงวันพรุ่งนี้ฮะ จนถึงวันพรุ่งนี้สภาเปิดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่รู้เลย
ใช่
เนี่ยยังห้ามกระพริบตาท่านผู้ชมห้ามกระพริบตาอามาดูบันทึกเหตุการณ์การเมืองประจำวัน พฤหัสบดีที่สี่กันยายนนะก่อนจะถึงวันโหวตเลือกนายก วันพรุ่งนี้ วันนี้เริ่มมีความเคลื่อนไหวตั้งแต่เวลาประมาณเก้าโมงคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ก็มาประชุมรัฐสภา นะครับ แล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามสื่ออะไรมากมายนักเกี่ยวกับข้อกังวลใจในการโหวตเลือกนายกวันพรุ่งนี้ เก้าโมงยี่สิบ ก็เดินทักทายสสพรรคภูมิใจไทยแล้วก็มีการถ่ายภาพหมู่ในห้องประชุมนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ แล้วก็เดินทักทายพูดคุยกับสสพรรครวมไทยสร้างชาติสสพรรคประชาชนนะฮะแล้วก็ไปโอบกอดนะฮะคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย นะฮะ เออเรามีภาพนี้ไหม
เออในสภา
ในสภาภาพนี้วันนี้ก็แชร์กันเยอะนะฮะที่ไปเจอกับท่านผู้อาวุโสของ ของพรรคเพื่อไทยนะฮะคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ นะครับ เก้าโมงห้าสิบนะฮะณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ นะครับหัวหน้าพรรคประชาชนก็แถลงข่าวที่สภานะครับกรณีที่พรรคเพื่อไทยทูลเกล้ายุบสภามีความชัดเจนอย่างไรตกลงรัฐบาลเดินหน้ากระบวนการยุบสภาอยู่หรือเปล่าอยู่ระหว่างกระบวนการขึ้นขึ้นกลางๆหรือเปล่านะครับ ถ้ากระบวนการหรือการโหวตนายกหรือยุบสภายังไม่ชัดเจนเห็นควรว่าต้องดำเนินการตามระเบียบวาระที่ได้บรรจุในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็แสดงความไม่เห็นด้วยกับการดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองและมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับนายภูมิธรรม